สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ RID Report นะครับวันนี้เราอยู่กับพี่สองท่านนะครับที่เห็นตอนนี้นะครับเดี๋ยวให้พี่ทั้งสองท่านแนะนำตัวกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับผมสุกิจ ถาวรครับเป็นหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทานโครงการชลหารพิจิตรครับ
สวัสดีครับผมเศรษฐเมธคติวัฒน์นะครับหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่สองโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชลหารพิจิตรครับ
และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ไหนครับพี่สุกิจครับ
สถานีสูบน้ำสุวรรณภูมิครับตำบลบางปูอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการครับ
อ่า อย่างที่หลายๆคนเห็นในด้านหลังนะครับตอนนี้เราอยู่กันตรงสะพานสะพานน้ำนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับแต่ให้ทางพี่สุกิจอธิบายหน่อยครับว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีการบริหารจัดการน้ำยังไงเห็นบอกว่ารองรับน้ำฝนในพื้นที่กรุงเทพฝั่งตะวันออกด้วย
สถานีสูบน้ำสุวรรณภูมินี่ก็จะช่วยแบ่งเบาการระบายน้ำของโครงการรังสิตใต้ที่จะลงมาของพระองค์ชานุชิตแล้วก็จะมาลงคลองสำโรง แล้วก็จะดึงออกคลองสุวรรณภูมิเพื่อออกอ่าวไทยต้องเฝ้าระวัง ฝนตกในพื้นที่เพราะเป็นโครงการพื้นที่ตอนล่างเพื่อเร่งระบายน้ำครับในฤดูน้ำหลาก
เห็นว่าพื้นที่นี้เนี่ยในโครงการนี้เป็นโครงการที่เอาไว้รองรับปริมาณน้ำฝนเลยอยากรู้ครับสถานการณ์ในตอนนี้ครับน้ำฝนในรอบสัปดาห์เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับเป็น น้ำฝนในรอบสัปดาห์นี้ที่วัดได้อยู่สิบสถานีนะครับก็อยู่ในปริมาณที่ หกร้อยห้าจุดสาม มิลลิเมตรครับก็จะมีอยู่สถานีหนองจอกแสนแสบลาดกระบังบึงขวางประเวศ
แต่ละสถานีก็จะจะมอนิเตอร์ตลอดซึ่งถ้าเกิดน้ำฝนมีมาปริมาณเยอะเนี่ยตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราจะใช้ในการระบายน้ำออกถูกไหมครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ทีนี้ครับผมอยากสอบถามในเรื่องของการระบายน้ำของที่นี่บ้างพี่ว่าที่นี่ครับ สามารถระบายน้ำได้ในอัตรายังไงบ้างครับผม
ครับที่สถานีสุวรรณภูมินะครับของเราเนี่ยเรามีเครื่องสูบน้ำสี่เครื่องนะครับแต่ละเครื่องก็สามารถระบายน้ำได้ยี่สิบห้าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับรวมทั้งสิ้นก็หนึ่งร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับถ้าเป็นปริมาณน้ำต่อวันนี้ก็ได้ประมาณ แปดจุดหกสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันครับ
ตัวสถานีนี้ก็จะทำการรันเครื่องเนี่ยช่วงไหนบ้างครับ
ก็ในช่วงฤดูฝนนะครับตั้งแต่เดือนพฤษภาถึงเดือนพฤศจิกาครับในแต่ละปีครับ
ในช่วงที่ฝนตกหนักพีคจริงๆเนี่ยเรามีการรันเครื่องกี่เครื่องยังไงบ้างครับ
เราก็จะใช้เกณฑ์ในคลองสำโรงนะครับที่ปตลบางพลีเป็นเกณฑ์ในการสูบน้ำนะครับถ้าน้ำขึ้นมาที่ระดับศูนย์ศูนย์เนี่ยเราก็จะเปิดเครื่องสูบหนึ่งเครื่องนะครับแต่ถ้าระดับน้ำขึ้นมาสูงถึงยี่สิบเซนเนี่ยเราก็จะเปิดเครื่องสูบสามเครื่องครับ
อยากรู้ตั้งแต่ตอนมีโครงการมาเนี่ยเราเคยเปิดเครื่องรันเครื่องสูงสุดกี่เครื่องอะครับผม
ก็เคยเปิดสี่เครื่องมาแล้วครับ
เคยเปิดสี่เครื่องมาแล้วแต่ว่าในสถานการณ์ปีนี้เนี่ยก็ถือว่ายังไม่อยู่ในช่วงที่น่าห่วงแต่เราก็ติดตามกันอยู่ตลอดถูกไหมครับอีกอย่างหนึ่งครับอยากให้ทางพี่สุกิจเนี่ยช่วยบอกกับพี่น้องประชาชนที่ติดตามรายการนี้อยู่หน่อยนะครับว่าอยากให้พี่ช่วยสร้างความมั่นใจให้คนในพื้นที่นี้หน่อยฮะ
โครงการชลหารพิจิตรก็ก็มีการเฝ้าระวังนะครับแล้วติดตามสถานการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับอยู่ทุกวันนะครับว่าถ้ามีฝนตกในพื้นที่เราก็จะเร่งเครื่องเพิ่มเครื่องสูบน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำให้อยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่าเกณฑ์เพื่อรองรับน้ำฝนที่จะตกมาเพิ่มในวันที่กรมอุตุได้แจ้งไว้ว่าจะมีฝนถึงวันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบสี่ตุลาเนี่ยครับประชาชนที่อยู่ในริมคลองสำโรง ของพระองค์ หรือชายทะเลเนี่ยก็ขอให้มีความมั่นใจได้นะครับว่าสถานีเราเนี่ยก็มีความพร้อมที่จะ เร่งระบายน้ำแล้วก็พร่องน้ำให้อยู่ในเกณฑ์เก็บกักแล้วก็ เกณฑ์พร่องระบายน้ำให้น้ำท่วมขังในพื้นที่ครับ
อีกหนึ่งที่นะครับที่จะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้นะครับ ว่าเรามีการติดตามอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่เกิดเหตุการณ์ที่ถึงขั้นวิกฤตแน่นอนนะครับ แต่ยังไงก็ตามครับอยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดอยู่เสมอนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็พี่ๆทั้งสองท่านขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ